วันนี้จะพาไปดูเขื่อนแล้วก็ไปดูกะสถานีอนุบาลปลาแซลมอนอยู่ไม่ไกลจาก Vancouver ค่ะ วันนี้ไปคนเดียวนะคะ
นี้เรามาที่
เมื่อถึงแล้วนะคะ เราก็ควรจะดูสถานที่แล้วก็แผนที่เผื่อเราจะได้ไม่หลงนะคะเขื่อนนี้เรียกว่า Coffer Dam ค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่กักน้ำไว้หล่อเลี้ยงชาวคนใน
คน
Vancouver นะคะ
เขื่อนนี้
ซึ่งนะสร้างมาในปีพศ 1941 นะคะ ก็เก็บกักน้ำในลำน้ำของ Capilano River นะคะนี้เป็นลำน้ำสำคัญที่ทำให้เกิดปลาแซลมอนขึ้นมาวางไข่นะคะ
น้ำ
เป็นแหล่งน้ำจืด
เป็น
ซึ่งปลาแซลมอนเนี่ยความพิเศษของเขาก็คือไม่ว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหนนะคะ เมื่อออกทะเลไปแล้วเวลาที่จะวางไข่นะคะ เขาก็จะเอาออกมาวางไข่ที่ใน fresh water นะคะ ซึ่งลำน้ำนี้เป็นแหล่งสำคัญที่ปลาแซลมอนจะขึ้นมาวางไข่นะคะ อันนี้เราอยู่บนสันเขื่อนนะก็ได้เห็นน้ำลงจากข้างล่างนะคะ
คะ
แล้วก็ชมธรรมชาตินะคะ อันนี้เป็นทางเดินซึ่งเราจะสามารถที่จะเดินได้ใน park นี้นะคะ
เอา
แล้วก็ นะคะควรจะดูแผนที่มาเพื่อว่าเราจะไม่หลง
อย่าง
แล้วก็มีการธรรมชาติอย่างอันนี้นะคะเขาเรียกว่าซึ่งเป็น
ว่า
จุดที่มีต้นไม้ใหญ่เลยอันนี้ต้นเฟอร์ก็ดูขนาดแล้วกันนะคะ
อันนี้ค่ะไม่รู้ที่เขาเรียกว่า Giant Fir
เทียบกับ ตัวเรานะคะ
ก็ใหญ่จริงๆนะ
นี่ใหญ่มากเลยนะคะ สูงนะคะ
นะ
แล้วก็มี
ค่ะ
ป้ายนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะคะที่ว่าต้นไม้ใหญ่นี้เป็นที่อาศัยของสิ่ง
ดู จากตัวเรา เข้าไม่ถึง
มีชีวิตเล็กๆ ซึ่งอาศัยกันอยู่ถึงแม้ว่าจะเป็นที่อาศัยของแหล่งไม้เล็กๆนะคะ ต้นไม้ใหญ่ก็ยังต้องอาศัยต้นไม้เล็กๆ ซึ่งเป็นแหล่งอาหารแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นนะคะ เราไปดูเขื่อนในด้านอีกที่หนึ่งนะคะ อยู่ใต้นะคะ
เขื่อน
อันนี้ก็คือลำน้ำซึ่งเขาจะทำเป็นบันไดไว้ให้ปลาแซลมอนสามารถที่จะกระโดดขึ้นไปวางไข่นะคะ ช่วงฤดูที่มาดูปลาแซลมอนเนี่ยจะเป็นช่วง กันยาตุลานะคะ ซึ่งปลาแซลมอนจะว่ายน้ำเข้ามานะคะ แม่น้ำนี้เมื่อก่อนมีระยะทาง 26 กิโลนะคะ ปลาแซลมอนก็จะขึ้นมาวางไข่นะคะ แต่เนื่องจาก มีการสร้างเขื่อนขึ้นมานะคะ ก็ทำให้ปลาแซลมอนไม่สามารถขึ้นไปวางไข่เดินหลังเขื่อนได้ จึงมีการก่อสร้าง สถานี อนุบาลลูกปลานะคะ ก็คือมีการแสดง ตั้งแต่การเอา ไข่ของปลาแซลมอนมาผสมกับน้ำเชื้อของปลาแซลมอนในห้องทดลองนะคะ แล้วก็ มีลูกปลาอนุบาลลูกปลาจนกระทั่งโตและแข็งแรงเอาไปปล่อยในลำน้ำนะคะ เมื่อก่อนจะมีการขนย้ายปลาแซลมอนเนี่ยขึ้นไปปล่อยหลังเขื่อนนะคะ แต่เนื่องจาก พบว่า 95% ของปลาแซลมอนจะเสียชีวิตนะคะ ในช่วงที่ไหลผ่านออกมา จากท่อระบายน้ำซึ่งมีกระแสแรงมากนะคะปลาแซลมอนก็จะตายหมดในการนี้นะคะจึงมีการก่อสร้างบันไดปลานะคะซึ่งเราจะได้ดูต่อไปเดี๋ยวพี่ปันจะพาไปดูนะคะอันนี้ช่วงนี้ก็ดูลำน้ำนะคะมีความสวยมากงามมากนะคะ
นะคะซึ่งมีการศึกษา
Capilano River นะคะใครที่ผ่านมา BC นะคะ Vancouver อย่าลืมไปดูนะคะได้ความรู้และก็ประโยชน์ได้ความเพลิดเพลินอย่างมากเลยนะคะอันนี้ระยะทางก็สามารถที่จะเดินรอบได้ตั้งแต่1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงนะคะเราก็เลือกดูมี ธรรมชาติซึ่งอนุรักษ์ไว้มีความปลอดภัยนะคะตรงนี้ก็คือ สถานที่ที่คนสามารถที่จะมาตกปลาด้วยการตกปลาแซลมอนนี้จะต้องมีใบอนุญาตนะคะแล้วก็เป็น ไปตามที่กำหนด regulation นะคะซึ่งเวลาตกปลาเราก็จะต้องมีใบอนุญาตเจ้าได้อันนี้เราเข้ามาที่สถานเพาะพันธุ์ลูกปลาปลาแซลมอนนะคะ Capilano River นะคะอันนี้ก็มีการจัดแสดงไว้ จัดแสดงไว้ display ดีมากเลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นการแสดงของปลาแซลมอนอันนี้เป็นในตู้นะคะดูเหมือนกับอยู่ใต้ท้องน้ำจริงๆเลยนะคะมีการ จำลองปลาซึ่งเป็นลักษณะของสปีชีส์ต่างๆนะคะ coho steelhead sockeye นะคะซึ่งมีอยู่ในลำน้ำแต่ว่า sockeye นี่จะไม่ได้อยู่ในลำน้ำของ Capilano River นะคะจะมีตามแหล่งอื่นนะคะ ซึ่งเราได้เห็นว่าลักษณะของปลาแซลมอนเนี่ยมีมากมายหลายชนิดเลยนะคะก็มีลักษณะแตกต่างกันไปนะคะซึ่งคนที่มีความรู้ความชำนาญในเรื่องปลาแซลมอนจึงจะรู้นะคะอันนี้เป็นเครื่องมือแสดงถึงเบ็ดที่เขาสามารถใช้ตกปลาแซลมอนได้นะคะนี้ลูกปลาแซลมอนซึ่งอนุบาลไว้ในสถานที่นะคะ มีการจัดตู้ความรู้นะคะซึ่งให้ความรู้อย่างดีมากเลยนะคะอันนี้ก็คือสถานที่อนุบาลนะคะเดี๋ยวเราจะลงไปตรงข้างล่างนี้นะคะ ซึ่ง เป็นบันไดปลาเราจะเห็นบันไดปลานะคะจากนี้ก็มีข้อมูลสามารถอ่านได้นะคะควรจะมีเวลาสักหน่อยซึ่ง เราจะได้มีความรู้นะอันนี้ก็คือสะพานปลาที่พี่ปันว่าในฤดูวางไข่นะคะช่วง กันยายนถึงตุลาคมเนี่ยก็จะมีปลาซึ่งเขาจะต้องไหว กระโดดข้ามสะพานขึ้นไปวางไข่ในหลังเขื่อนได้นะคะ ซึ่ง จริงๆแล้วที่มีการศึกษาดูเนี่ยเขาพบว่าปลาที่เข้ามาวางไข่ใน ธรรมชาติเนี่ยจะมีจำนวนน้อยกว่า จะมีโอกาสรอดมากกว่าที่เขาอนุบาลในสถานที่ในห้องแลบนะคะ อันนี้ก็สถาน
คือนี่คือบ่ออนุบาล
บ่อปลาที่เขาใช้ อนุบาลลูกปลานะคะ ใน
ลูกปลา
ริมแม่น้ำริมมหาสมุทรในบริติชโคลัมเบียเนี่ยมีสถานอนุบาลลูกปลาหลายแห่งมากเลยนะคะ
แซลมอนอู้
ในแต่ละปีบริติชโคลัมเบียปล่อยลูกปลาลงทะเลนับล้านตัวนะคะ เพื่อเป็นแหล่งอาหารโปรตีนที่สำคัญเป็น ปลาแซลมอนเนี่ยมีโปรตีนก็คือโอเมก้า3ที่สำคัญมาก อันนี้คือข้างล่างนี่คือบันไดปลานะคะ ก็ค่อนข้างจะหวาดเสียวหน่อยนะคะ เราเองก็ยังไม่กล้าเดินเลยนะคะ มันจะมี สายน้ำอยู่ข้างล่างนะคะ เราก็สามารถไปดูได้นะคะ ซึ่งต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ อันนี้ก็คือแหล่งน้ำข้างบนนะคะ เมื่อเขาไปปล่อยแล้วปลาก็จะวางไข่อยู่ตามริมน้ำทั่วๆไปนี้นะคะ ปลาจะไม่ยอมทานอาหารเลยนะคะ ในช่วงที่เขามาวางไข่นะคะ ปลาแซลมอนเนี่ยไม่ว่าเขาจะเกิดที่ไหน ไม่ว่าเขาจะไปเติบโตที่ไหน ซึ่งมีอายุใน มหาสมุทรเนี่ยประมาณ 1-7 ปีนะคะ ไปถึง阿拉สก้าเพราะว่าเขาชอบน้ำเย็นจัดนะคะ ถึงเวลาที่ต้องวางไข่ก็จะกลับมาใน Fresh Water อันนี้คือ ตู้แสดงในช่วงเวลาชีวิตของปลาแซลมอนนะคะ ซึ่งจัดแสดงแล้วก็มีข้อมูลดีมากนะคะ เขาศึกษาปลาแซลมอนยังไงนะคะประมาณ
เมื่อ
25% ของปลาแซลมอน ในห้องแลบนี้นะคะ จะถูกฝังไมโครชิปนะคะ แล้วก็ปล่อยออกทะเลนะคะ ก็จะมีการที่เมื่อจับปลาแซลมอนได้นะคะ ก็จะมีทำสัญลักษณ์เอาไว้นะคะว่าตัวไหนโดนฝังชิปมากบ้างนะคะ แล้วก็จะเอากลับมาที่ห้องแลบมาอ่านโค้ดนะคะ
แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเดินทางกลับค่ะ เดี๋ยวจะต้องเดินขึ้นบันไดไปอีก 200 เมตรเป็นการออกกำลังกาย อย่าลืมติดตามชมพี่ปันนะคะ ว่าเราจะไปไหนกันอีก สวัสดีค่ะ